เราไปแย่งตำแหน่ง top มันมา
อืม
อะไรเฮ้ย
A wolf has no mercy.
อะไรน้อง
I am unrivaled. A pity you will not live long enough to regret this.
Mundo มันจะเอาไปโอมันดันคีบแบบบ้าเป็นบ้าเป็นหลัง
Fall by my hand. I take what I am owed.
คิวไม่โดนอ่ะ มันไม่เทรดแกปเลยนะตัวเนี้ย Mundo เล่นโคตรแปลก เหมือนมันไม่รู้ว่ามันทำอะไร <coughs> เดี๋ยวต้องเอาคีย์นี้เข้าป้อม
I will live to see tomorrow.
มันฟรี โอเคคิวเข้าป้อมแล้ว กดยาแล้วโอเค
ไบอาจบไหน
ไม่รู้เลย แต่เหมือนมันเริ่มมันน่าจะจบล่างมั้ง เห็นยูบู ล่าสุด
The goddess are loyal to our oath.
เอาแฟดมามันจะหนีเอมเบซ่าได้ยังไงเอ้ยเอาโค้ดมามันจะหนีเอมเบซ่าได้เหรอ
Begins with
ยังมีอีไนเล่นอยู่ด้วยนะ สบาย พาดรถด้วย teleport มา เอมเบซ่าไม่ใช่เอมเบซ่าแบร์อยู่นู่น ไม่อยากให้มันไปทีปนะเราดันเข้าไป
I have known death since I was a child. My grandfather made sure of it.
เดี๋ยว teleport กลับมา ไม่ทัน โอ้โห ทันอีก ทันจริง
My place in this world,
แปด
I have earned it.
อยู่ไหมจะอยู่ด้วยมา
I will set the world ablaze to protect my family.
ได้ปะได้นะแบบมันไม่หนีอ่ะ ติดแต่เพื่อนใจเย็น อย่างนั้นแบร์มันเสียเวลากลับบ้านต้องกลับบ้านอีก โอเคคลิปครับ ย่อ
Too slow. I will never stumble,
อันตีเรียบร้อย
break. The motivation.
<laughs> แต่ Mundo ก็ยังน่ากลัวเลย
ต้องเหรอจำเป็นเหรอเขาจำเป็นเหรอ ช่วยด้วย
น็อกเทิร์นตีแล้วไม่ใช่น็อกเทิร์น
My children and I.
ตีไปตีไม่ต้องมา โดนได้อยู่
มันตีไม่โดนนะ เราโซโล
I will prove you wrong.
เขาเรียนติ
A mother's work is never done.
สบายสบายกดด็อกเตอร์ Mundo แบบ easy
No enemy or ally can stand in my way.
no page นะครับด็อกเตอร์ Mundo no page no push until you get
พุซี่
เฮ้ยไลฟ์อยู่เนาะ
<laughs>
แล้ว
อะไร pushing
ชิงอะไร
Earn our peace through conquest.
pushing อะไรเฮ้ย Mundo มันเล่นติ่มแล้วอ่ะ Mundo มันเล่นติ่มแล้ว ต้องอันตินะ Mundo ต้องอันตินะ ต้องอันตินะ
Madadas are loyal to our oath.
แบร์ไปไหน
แล้วก็ให้มันเสียรถตรงนี้ทิ้ง โอเคเสียรถ
แบร์อยู่ล่าง
จัดไปไปอยู่ล่างนะ กดมันต่อเรื่อยๆ
I have
ไม่รีบดันกัน
since I was a
ได้นะ
ได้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 
น่าจะไปเล่นมังกรกันเยอะ น่าจะเล่น ทัน ไม่ต้องเราไม่น่าต้องไป ดันป้อมต่อ สวย
My place in this world.
กลับบ้าน
I have earned it. Bled for it.
เพจหมดละเราไม่ต้องกลัว Mundo ได้ตังค์เยอะ จากเพจเรียบร้อยสบาย เล่นเกมให้มีความสุข หยิบความสุขมาจากเกม ความสุขก็คือ บูลลี่ Mundo เนี่ย บังบังบัง บังบังบัง
My son.
แต่เจ็บอยู่นะ มันเจ็บอยู่นะ Mundo แรงอยู่ แล้วก็เวมีดันลึกพอ เพื่อนมาเยอะด้วยเราดันลึกได้ ไม่ต้องกลัวอะไร ดูก่อน ดูนะ <coughs> Mundo น่าจะได้นี่ปะ น่าจะกลับแหละ ทันเลย Mundo น่าจะได้วอร์ม็อกแหละแต่มันก็น่าจะยังไม่ได้ regen จากวอร์ม็อก
ไบอาไบอา
เดี๋ยวพอ ใช่ไหมยังไม่พอปะ1,700ยังไม่พอ มันต้องออกอีก ออก item อีกสักนิดหน่อย ตีป้อมได้ ก็ Mundo ulti ก่อนค่อย all in แต่จริงมันก็ all in ได้นะ น่าจะตายอยู่ เป็น ulti ละ เอาคลิปเข้าเพราะป้อมแตกแน่นอน
เข้าไปนะ
My greatest
อือฮึ
ไม่โดน
ไป
แม่งวิ่งเร็วชิบหายไม่โดนเลยเลย
I could use a master. Tell me, are you good with your
คลิปเข้าพี่
คุกข้าวภาษาคุกข้าว ข้าวไม่ลูก โอ้ย ชิลอันนี้ Mundo ไม่เกิดแน่นอน 100% มันได้ item แบบช้าแบบช้าช้า เป็นหนึ่ง auto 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 ซะเยอะ นี่ Mundo มันต้องเล่นกับเพื่อน
ไบอาไบอาไบอาสโมเดอร์ไบอาสโมเดอร์
มีเคมีชีฟไหมอะไม่มีอ่ะ มีอะไรมั่ง ไม่เห็นมีอะไรตรงนั้น แต่ก็ได้อยู่ดี <laughs> แต่ก็ชนะอยู่ดีสโมเดอร์ตายตัวนึง มี Mundo ด้วยนะ ไหวกันไหม ไหวกันไหมเอ่ย Mundo มันทำอะไรไม่ได้อันติวยังไม่มี ไปตีราคากันไป ไปด้วย
I take what I am.
วิธีกด Mundo มีปัญหาหรือเปล่าที่ Mundo เกิดตลอดเวลา เล่นเอเมซ่าสิ เราจะไปฆ่ามันอีกรอบ เรากด ulti ใส่ไปแล้วเราแค่ไม่ต้องให้มันฟาร์ม หนีนะหนี กลัวจัดอะ Mundo หนีไปเลย ก็ free creep ซะเพราะมันตี creep ให้เราอยู่แล้วก็ชิว อันนี้ มันต้องมาแย่งป่าฟาร์มซึ่งป่าเขาก็ ไม่มีของ นะครับหรือไม่มันก็ต้องไปเล่นเลนอื่น ซึ่งเลนอื่นมันก็จะมีตัวคนอื่นที่ไปฟาร์มอยู่ หรือถ้ามันไล่คนอื่นมาฟาร์มเลนนี้เราก็ฆ่ามันได้ easy
Your team has destroyed a turret.
Mundo อยู่นู่น เฮ้ย Mundo ได้ kill อะ ไม่ มันไม่กลัว คือมันไม่กลัวว่างั้น ไม่กลัวว่างั้นไม่กลัวว่างั้น คือไม่กลัวว่างั้น ไม่กลัว ไม่กลัวกันเหรอ คือไม่กลัวว่างั้น มีสายแบบสนับสนุนทางด้านอารมณ์ด้วย กดดันด้านอารมณ์ฝั่งนู้น อย่างดูเดือดเลือดพล่าน ของมันช้าขนาดนั้นมันก็ตามเราทันอยู่ อันติ อันติ อันติไม่มีเหรอ บนน่ามี3ตัว เยอะแยะ ใครสับ Hello beautiful มันดันป้อมอ่ะมันดันป้อมอ่ะไม่สนเลยว่ะ ดันป้อมแบบไม่สนใจอะไรวะ ไม่สนเลย ไม่สนเลยว่างั้น ไม่สนเลยเหรอฮะ ไม่สนเลยเหรอจ๊ะ beautiful beautiful Let end เถอะนะมันมีฮาร์ติลแล้ว Mundo อะ Mundo มันกลับมาได้แล้ว มีฮาร์ติลแล้ว เฮ้ยหลัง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  หลัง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  Hello beautiful ไป ด้านกลางไหม Mundo พยายาม พยายาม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  พยายามเลย พยายามเข้าไป Easy อ้าวมันตีไม่โดน <laughs> GG ครับ 12-0 แล้วก็ 12-0 ด้วยไม่ได้ยุ่งกับใครเลย ต่อยกับ Mundo โบ๊ะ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 